ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารื้อเครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะสี่หนึ่งหนึ่งครับ งมเข็มครับเมื่อวานนี้รื้อ รื้อจนหมดครับรื้อเข้ารื้อออกจนจะผมว่านี่ครับมาเจอปัญหาแล้วครับ ปัญหาที่ทำให้น้ำมันท่วมออกจากปากคาบูครับเมื่อวานนี้ผมตัดหญ้าอยู่ๆก็น้ำมันท่วมออก รื้อเข้ารื้อออก งมเข็มครับ แต่พอ เข้า สังเกตไปสังเกตมานี่ครับ ตัวลูกลอยครับน้ำน้ำมันมันเข้าไปในลูกครับ มันทำให้ลูกลอยมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นไปดันตัวนี้ครับ ดันกระเดื่องกระเดื่องนี้ก็จะมีไอตัวนี้ครับ เข็มอุดน้ำมันครับ พอลูกลอยมันไม่ขึ้นไปดัน น้ำมันมันเข็มก็จะตกน้ำมันก็จะรั่วออกจากปากคาบูตัวนี้ครับ นี่ครับ มันจะไหลออกตลอดเวลาครับ เวลาวานนี้เราก็สตาร์ททำให้น้ำมันท่วมบ่อยครับ นี่ครับสาเหตุ ปกติก็ไม่เคยเห็นนะครับไอ้ ลูกลอยแตกก็มาเจอครับมาสังเกตดูมันมีน้ำมันเข้าเนี่ย อันนี้ผมเอาเข็มแทงดูก่อน แทงแล้วก็จะเอากาวตะชะเอากาวร้อนหยอดปิดรูชั่วคราวครับ เดี๋ยวต้องไปสั่งลูกลอยมาแล้วครับ ไม่รู้จะมีอะไรเปล่าต้องไปหาแกะอะไร เก่าๆดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องประกอบดูครับ ครับผมไม่รู้ว่าจะติดไม่ติดครับ โอเคครับ